ครับสวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสำรองข้อมูลการแชทนะครับก่อนที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องนะครับหรือเปลี่ยนเครื่องสำหรับการใช้ LINE นะครับเราจะเปลี่ยน LINE โดยที่ข้อมูลของเรานะครับยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการแชทนะครับรูปภาพข้อความต่างๆการตั้งค่าต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งวิธีการนั้นเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับซึ่งสำหรับ LINE แล้วเนี่ยหลังจากที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ได้เปลี่ยนวิธีการ เข้าใช้งานล็อกอินนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการตั้งค่าปรับเปลี่ยนหน้าตาอะไรอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดอาการสับสนได้นะครับซึ่งวิธีการนั้นนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนไลน์เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะครับผมก็กำลังจะเปลี่ยนไลน์อยู่พอดีนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกท่านไปที่ไลน์ของตัวเองนะครับ นะฮะแล้วก็มาที่แท็บหน้าหลักนะครับที่เป็นรูปบ้านตรงนี้นะครับ มาที่แท็บหน้าหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ นะครับที่มุมขวาด้านบนนะครับ มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับจะมี นะครับรูปฟันเฟืองอยู่นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกท่านเลื่อนนะครับมาที่ ด้านล่างนะครับตรงนี้เลยครับตรงที่ เขียนว่าตรงนี้ครับแชทครับ นะฮะหลังจากนั้นก็ให้คลิกเข้าไปที่แชทได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่แชทแล้วเนี่ยนะครับให้เรามาที่ ตรงข้อมูลตรงนี้ครับส่วนแรกตรงนี้เลยครับ นี่ฮะ สำรองข้อมูลนะครับเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกับ หน้าตาของเจ้า ในเมนูของสำรองข้อมูลเรียกคืนข้อมูลนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้เพิ่มบัญชีนะครับสำหรับ สำรองข้อมูลเนี่ยนะครับก็ให้เพิ่มบัญชีเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะบอกว่าให้เราเพิ่มบัญชีนะครับบัญชีที่เราเพิ่มตรงนี้เนี่ยจะต้องเพิ่มด้วยบัญชี Gmail เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นของ Google นะครับต้องเป็น Gmail เท่านั้นเป็น Hotmail Yahoo Mail อะไรต่างๆ Outlook อะไรต่างๆไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมเพิ่มไปแล้วนะครับเป็นเมลของผมเองนะครับ ก็เราก็จะทำการสำรองข้อมูลนะครับเมื่อทุกท่านเพิ่มไปแล้วเนี่ยนะครับก็ทำการสำรองข้อมูลใครที่ยังไม่ได้เพิ่มก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะสำรองข้อมูลนะครับไปที่ไหนใช่ไหมฮะที่เมลอะไรแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับโอเคนะครับเมื่อเพิ่ม Gmail เข้าไปแล้วนะครับให้ทุกท่านนะฮะมาเลือกที่ตรงนี้ครับ สำหรับการสำรองข้อมูลนะครับให้ทุกท่านคลิกไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปได้เลย นะฮะ นี่ครับสำรองข้อมูลรวดเร็วมาก นะครับ สำหรับฝั่ง iOS นะครับหรืออุปกรณ์ของ Apple เนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกท่านใส่บัญชีที่เป็นiCloud นะครับเข้าไปนะครับประวัติการแชทต่างๆเนี่ยจะถูกสำรองไปที่ iCloud นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปก่อนนะครับก็จะคล้ายๆกันแล้วก็กดสำรองข้อมูลนะครับ โอเคครับผมสำรองข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลของผมเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าจะมีพื้นที่นะครับ ที่เข้าไปเก็บไว้ใน Google Drive เนี่ยประมาณ101 เมกนะครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าผมสำรองข้อมูลเวลาอะไรวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่6เดือน10ปี2020ก็คือวันที่ผมทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับในวันนี้นี่เองนะครับโอเคนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับ ไปใช้เครื่องใหม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการที่เราจะไปเปิดใช้ไลน์ในเครื่องใหม่โดยที่ข้อมูลเรายังอยู่เนี่ยนะครับทำอย่างไรนะครับไปชมมาเลยครับ อันนี้ผมจะลบ แอปพลิเคชัน LINE นี้ไปเลยนะครับแล้วเราจะไปเครื่องใหม่กันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมมาที่ LINE ของอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LINE นะครับส่งข้อความโทรวิดีโอคอลกับคุยกับเพื่อนและครอบครัวนะครับ ให้ทุกท่านนะครับมาที่เข้าสู่ระบบนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับจากนั้นก็จะมีตัวเลือกนะครับว่าให้ท่านเข้าสู่ระบบด้วย Facebook หรือด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ทุกท่านก็คลิกนะครับไปที่เข้าสู่ LINE ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากนั้นก็กดอนุญาตนะครับให้ LINE เข้าถึงการโทรต่างๆนะครับก็กรอกเบอร์เราเข้าไปนะครับนะฮะเมื่อกรอกเบอร์เสร็จแล้วก็กด ที่เครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็กดสีเขียว นะครับต่อไปได้เลยนะครับ ก็จะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าส่ง SMS นะครับไปที่หมายเลขโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะมีรหัส OTP นะครับแจ้งเตือนเข้ามานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วระบบก็จะทำการ เชื่อมต่อนะครับกับรหัส OTP อัตโนมัตินะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเป็นหน้าประวัตินะครับเรียกคืนประวัติการแชทที่เราทำการสำรองไว้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับข้อมูลเราจะอยู่หรือไม่ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ให้นะครับทุกท่านนะครับมาที่นี่ครับคลิกเข้าไปนะครับบัญชี Google ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปเพิ่มบัญชีเลยนะครับ กดอนุญาตไปนะครับ บัญชีนะครับเป็นบัญชี Gmail ที่เราทำการสำรองข้อมูลการแชทไว้นะครับผมจะใช้เมลนี้นะฮะ แล้วก็กดตกลงไป นะครับนี่ฮะมาแล้วครับ จากนั้นนะครับก็กดเรียกคืนประวัติการแชทได้เลยนะครับที่ปุ่มสีเขียวนะครับกดไปเลย นะครับ LINE เองก็จะทำการเรียกคืนข้อมูลนะครับที่เราทำการสำรองไว้ในตัว Google Drive นะครับตรง Gmail ของเรานะครับกลับคืนมาให้เราทั้งหมดเลยครับ โอเคนะครับเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทแล้วเสร็จแล้วครับไม่ถึง10วินาทีนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี นะครับ คำถามนะครับว่าให้มีการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหมนะครับหรืออนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะติ๊ก เครื่องหมาย นี้ไว้ก่อนนะครับหมายความว่าเครื่องเราหากบันทึกเบอร์ใครไว้เนี่ยนะครับในเครื่องนะครับ ไลน์เองก็จะแจ้งเตือนนะครับไปยังเบอร์ของไปยังไลน์ของที่เบอร์ ของทุกคนที่บันทึกเบอร์ของเราไว้นะ ครับก็เอาไว้ก่อนนะครับแต่ก็อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนได้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมก็จะกดถัดไป นะครับก็มีการซิงค์ข้อมูลเล็กน้อยนะครับไม่เกิน10วินาที นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมฮะว่าไลน์ของผมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับมาอยู่อีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ข้อมูลต่างๆของผมเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ฮะ นะครับ ข้อมูลต่างๆอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการสำรองข้อมูลนะครับหรือ สำรองประวัติการแชทของเราไว้นะครับก่อนที่เราจะมีการเปลี่ยนย้ายเครื่องนะครับไปใช้ไลน์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ไลน์ของเราเนี่ยยังอยู่นะครับแล้วก็ เมนูเดิมของเราต่างๆหรือประวัติการแชทของเดิมของเราเนี่ยยังอยู่ครบนะครับไม่มีการสูญเสียหรือหายไปไหนเลยนะครับก็จบสิ้นแล้วนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาวิธีนะครับหรือใครที่กำลังจะ สนใจนะครับจะเปลี่ยนข้อมูลการสำรองนะครับหรือเปลี่ยนเครื่องนะครับโดยที่เรามีการสำรองข้อมูลเดิมไว้นะครับประวัติการแชทต่างๆนะครับเพราะว่า ไลน์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงใช้ ไลน์นะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งแหละนะครับในการทำงานของเรานะครับทุกที่แหละนะครับเพราะฉะนั้นประวัติการแชทอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ดีมากๆสำหรับ เป็นวิธีการ backup แล้วก็เปลี่ยนย้ายเครื่องนะครับสำหรับการใช้ไลน์ในเครื่องใหม่นะครับโดยที่ข้อมูลของเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ